สวัสดีครับอะตอม Money Diaries นะครับตอมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าถ้าเรามีข้อมูลที่มากเพียงพอเนี่ยมันจะช่วยให้เราตัดสินใจและลงมือทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นนักธุรกิจผู้ประกอบการหรือว่านักลงทุนก็ตามเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลของเศรษฐกิจการค้าแบบเจาะลึกแต่เข้าใจง่าย ๆ เนี่ยตอมเชื่อว่ามันทำให้เราวางแผนแล้วก็ตัดสินใจในการลงทุนหรือการประกอบธุรกิจของเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เลยพามารู้จักกับสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนคนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหน่วยงานมันสมองของกระทรวงพาณิชย์เลย ที่เขาจะคอยวิเคราะห์เจาะลึกทุกเทรนด์ทุกมิติการค้าให้กับเราแบบง่ายๆ ซึ่งเราสามารถใช้เพื่อติดตามสภาวะเศรษฐกิจ สถานการณ์ด้านราคาตัวเลขนำเข้าส่งออก วิเคราะห์มูลค่า อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อ ราคาทองคำน้ำมัน หรือเทรนด์สินค้าใหม่ๆนะครับหรือตัวเราเองเนี่ยจะไปอ่านบทวิเคราะห์สถานการณ์ด้านต่างๆ ก็ได้ เช่น สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน การปรับตัวของภาคธุรกิจต่อมาตรการสิ่งแวดล้อมนะครับ เชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้มันช่วยให้เราวางแผนการทำงาน รวมถึงกลยุทธ์ทางธุรกิจของเราได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ คือเขาได้มีการจัดทำข้อมูลเชิงลึกด้านเศรษฐกิจ ที่เป็นรูปแบบเข้าใจง่ายๆ เป็นแบบแดชบอร์ดนะครับบนเว็บไซต์คิดค้า .com เนี่ยแล้วก็มาเผยแพร่บน Facebook ด้วยนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ข้อมูลสินค้าเกษตร ข้อมูลระดับจังหวัด ข้อมูลการค้าระหว่างประเทศ ข้อมูลโลจิสติกส์นะครับ คือด้วยหน้าที่ของสนคเนี่ยในการติดตามจัดทำรายงานศึกษาบทวิเคราะห์ หรือข้อเสนอแนะเชิงนโยบายด้านเศรษฐกิจนะครับ การจัดทำดัชนีเศรษฐกิจการค้า พวกเงินเฟ้อต่างๆเนาะ การเป็นศูนย์กลางข้อมูลเชิงลึกของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ต้องบอกว่าสนคเนี่ยมีบทบาทมากๆเลยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีข้อมูลในการช่วยตัดสินใจ แล้วก็วางแผนการทำธุรกิจหรือการลงทุนของเราได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงการสนับสนุนเกษตรกรผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยนะครับ ส่งเสริมให้มีความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ยังเตรียมความพร้อมประเทศไทยสู่ความยั่งยืนอีกด้วย ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเศรษฐกิจการค้า สามารถไปติดตามที่ช่องทางออนไลน์ของสนคได้ทุกช่องทางเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคิดถึงข้อมูลเศรษฐกิจการค้าคิดถึงสนคนะครับ